จะลงไปนะครับหมุนมายัก ไม่ทางหนักเด้อ
พี่น้องครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆ ตกปลาทำกินนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาตกปลาแล้วครับคันโควิดประมาก็ไม่ได้ตกปลาเนาะครับ นะครับหมายที่เรามานะครับ นี่ครับ หมายของบ้านหมอนี่แหละครับก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าจังไดนะครับเพิ่งลงไปมาได้ไม้เดียวนะครับนี่ เพิ่งลงไปได้ไม้เดียว ครับกำลังกินข้าวกันครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ลงเบ็ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือสิจังไดบ่ กินส้มตำกันครับพี่น้อง นะครับ กินข้าวกันครับตำข้าวเหนียวส้มตำนะครับ ขาเบ็ดกะหักอยู่ทางหุ่นกำลังซ่อมอยู่
ขาเบ็ด
โอ้ขากล้อง <laughs> โอ้ย สมองเสื่อมไปแล้ว <laughs> คิดแต่น้ำโควิดหลายสมองได้เสื่อม กำลังซ่อมอยู่ครับ ขากล้องครับ เอากาวหยอดอยู่นั่นนะครับ นี่สภาพมันนะครับ นะครับ มันเยิ้มๆนะครับกาวเยิ้มๆนะครับ นะครับ ต้องซ่อมมันกันครับ ยังไม่ทันได้มีตังค์ซื้อตอนนี้ นะครับ ลงเบ็ดไปของทอมลงเบ็ดไปสามหลังนะครับเด็กของลูกซ้ายนี่ก็ลงไปอีกสองหลังนะครับเขาเอาปูมากิน มันก็เลยแมงวันเลยหลายนะครับนี่ครับ นี่ครับส้มตำ รสจัดจ้านมากเลยครับ กินข้าวกันเด้อพี่น้องมาเด้อ ครับพี่น้องเปลี่ยนแผนครับใส่ตะกร้อตาข่ายครับพี่น้องครับเบื้องแน่นี่ครับ นั่งอยู่นี่สามชั่วโมงแล้วปลาตัวแรกของวันเลยครับเนี่ยครับ ติดตะกร้อตาข่ายเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับไม้นะครับ เบื้องไม้กันครับ ทางมันจะชันมากเลยนะครับ นี่ นี่ทางชันมากเลยนะครับ หลบอยู่ในป่าพุ่นนะครับ ขากล้องก็ ไอ้มันเงียบหลายทอมก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องเนาะนี่นะครับ พี่น้อง นี่ได้ตัวหนึ่งครับ ถือว่าไม่แห้วนะครับนี่ ถือว่ามีผลงานนะครับปลาตะเพียนหางแดงนะถ้าบ่ตายก็สิไปปล่อยบ่อครับ ตัวแรกของวันนะครับ ดูหมายก่อนนะครับนี่ มือนี้เงียบหลายครับนี่ เงียบคักเลยนี่ครับ ไป ทอมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เพราะว่ามันบ่มี ช่วงเวลาที่แบบว่า เด็ดๆนะครับบ่มีช่วงเวลาที่แบบถึกใจอะ มาแล้วครับคุณครับคุณ <laughs> เหยื่อก้อนเบ้อเร่อเทอเลยครับ มีแต่เหยื่อนะครับ ไม่มีปลาครับนั่นนั่นครับ เห็นไหมครับ เงียบหลายนะ เงียบคัก เมื่อนี้ก็ถือว่าบ่แห้วครับนี่ครับรอดแห้วไปหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ปลานิลเอ้ยไม่ใช่ปลานิลนะครับปลาตะเพียนหางแดงครับ พี่น้อง เงียบสงบดีนะครับ พี่น้องครับ คลองกะ บ่เห็นมีปลาบ่อนปลาหยังเลยล่ะพี่น้องเอ้ยฮอดบ่ตอดบ่หยังเลย ช่วงนี้กะ ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ ช่วงพักผ่อนนะครับปลาก็ไม่กินนะ <laughs> ดูสภาพครับดูสภาพครับดูนะครับหลบอยู่ในนู้นนะครับนี่ครับ อยู่นี่ปลาครับพี่น้องเอ้ย
คนปลาครับ
อยู่ในป่าพุ่นละ ขากล้องซ่อมเสร็จแล้วครับบ่รู้ว่าสภาพสิเป็นยังไงต่อนะครับค่อยๆใส่ครับเดี๋ยวมันสิพังอีกนะครับ พังอีกบ่ทันได้มีตังค์ซื้อครับช่วงนี้ ลองหมุนหน้าหมุนหลังหลังจากสิซ่อมแล้วครับแปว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 อ่าได้การอยู่ครับได้การอยู่ ถือว่าสิใช้งานได้อีกโดนอยู่ คันมันบ่หักอีก <laughs> ช่วงนี้โควิดลุ่มเหล่าครับอย่าเพิ่งใช้ตังค์ครับ จงเงินไว้ถ้าลงทุนต่อนะครับ อย่าบูมบามนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเครียดกับโควิดจนเราจะเป็นบ้าแล้วครับ
ของมันไม่ได้ขายครับ
<laughs>
ตลาดเขาก็ห้ามครับ
ตลาดเขาก็ห้ามให้เราเข้าไปนะครับช่วงนี้นะครับเราก็เลยต้องอยู่ป่าอยู่เขานะครับ
คนก็กลัวครับ
อยู่ริมน้ำไปนะครับ ไปเบิ่งตกปลากันดีกว่าครับ มื้อนี้บ่รู้สิแห้วหรือสิเป็น บัว <laughs> บักยักษ์มันงงอิหยังของเจ้าวะน่ะ <laughs> อิหยังคือแห้วอิหยังคือบัวบ่ได้บักยักษ์งงอ่ะเออกะสร้างก็แล้วแต่หน้าเถอะ <laughs>
วันนี้จะกินแห้ว
เออกินแห้วหรือจะกินบัว แต่ที่แน่ๆตีไข่แตกไปแล้วนะครับหนึ่งตัวถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ใช้ฝีมือในการวัดเบ็ดก็ตามแต่นะครับเราถือว่านับหนึ่งครับเพราะเราเอาไปกินนะครับ เราไม่ได้มาแข่งตกปลาเราเอาไปกินนะครับ ไปครับไปชมการตกปลาต่อไปนะครับพี่น้องครับเงอะ
เสียง
มันตอดตึกตึก ไหนดูเด้
ไปแล้วคุณอะตกใจเรียกตำบิดผมแล้วคุณอะ เฮ้ย มาติดติดไม่แห้งหรอลุด
เดินเดินเดินปลานะจ๊ะมีปลานะจ๊ะ
มานี่มาคุณมุนให้
โอ้ยคือว่าอะไรนะจ๊ะเราจะดูปลานะจ๊ะเพราะว่าเราอยู่ เราอยู่ข้างบนตอนนี้ เราขี้ค้านลงไปขนาดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ดูครับนี่ เดี๋ยวนะครับ
เราจะเป็น
เดี๋ยวจะเราจะให้ไอ้ยักษ์มันหมุนปลาขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะลงไปนะครับหมุนมายักษ์
แล้ว
ไปทางหลัง เด้อปอด
อ้าวเป็น
ตัวใหญ่นะครับ
ปลา ปลายังนะตุ๊ก
เออปลาตะโกกเอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปยังวะ ไปสุ
ปลาขาวสร้อย
ไปยี่สกไปยี่สกไปยี่สก อามนะว่าถ้าเขามีเหยื่อสดมันอาจจะกินกว่านี้ว่ะ
เมื่อผมย่างออกไปซื้อตลาดให้ เซเว่นเพื่อนกับที่มีขายอยู่หรอมั้ง
ไปอ่ะ
กับเขา <laughs> เราจะเป็นหมวด
ตัวที่สองของเรานะครับ แนวกินแรงแล้วเด้อ ตึ๊กตึ๊ก มันจะบดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตะกร้อตาข่ายนะครับ
เป็นสารวัตรเลยมันนะตุก เดี๋ยวผมเป็นเดินวัดให้เบื้องบัตร อะไรคือเดินวัด
เรียบร้อยครับนี่นะครับนี่ครับ ตัวที่สองนะครับ
มานะตุ๊กดมซิดให้ มาเลย ขึ้นกับซูเปอร์แมนเนี่ย
เฮ้ย เราลงตรงนั้นแล้วเราก็ขึ้นทางนี้นะครับ เฮ้ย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 โอ้โห มันจริงมากเลยครับ <laughs> ตัวที่สองนะครับ
ครับครับครับ
ถือว่าวันนี้เราไม่เหี่ยวนะครับ ได้อาหารเย็นแล้ว
ได้สองตัวก็ยิ้มเบิดบ้านแล้วครับ
<laughs> กินสามคน <laughs> กลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานกันครับ มื้อนี้ทอมไม่ได้ตั้งกล้องเนาะเพราะว่า ป่ามันบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดจ้ะ ก็เลย ได้ได้แบบว่าได้ถ่ายคลิปได้ตอนต้นน่ะเนาะเพราะว่ามันมันรอนานมากเลยครับมันบ่ค่อยมีช็อตเด็ดปานใดจ้ะนี่นะ นี่จ้ะปลาที่เราได้นะจ๊ะนี่จ้า
แปดตัวครับ
<laughs> นี่เลย นี่แล้วแรงอยู่จ้ะ ไปกินไปปิ้งกินกับตำบักทั่วตอนแรงเนาะ นี่แหละครับ จะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อเนาะประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อแต่เพราะว่าได้กับข้าวกับน้ำเพราะว่ารายได้เฮาช่วงนี้เฮายังบ่มีรายได้ก็หาปลากินไปก่อนสำหรับคลิปนี้ทอมก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมนำเนี่ยเด้อไปแล้วบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับไปแล้วครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะจ๊ะนี่นะจ๊ะปลามันมีแต่มันไม่กินเบ็ดนะจ๊ะ
เพราะมันย่านเสียงเครื่องๆนี่แหละครับ
พ่อแม่นมันญาติโควิดจากซุมเฮา <laughs> ไปแล้ว
จ้า